สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับแกมอีกแล้วนะคะ เนื่องจากว่านะคะมีคนขอมาอยากรู้วิธีการสั่งของจาก COLOURPOP ส่งไปที่ไทยนะคะ วันนี้แกมก็เลยจะมาโชว์ให้ดูว่าเราจะสั่งของจาก COLOURPOP ยังไงได้บ้างนะคะนะคะ เข้า Google ง่ายที่สุดพิมพ์ COLOURPOP เข้าไปนะ นี่นะคะ เปิดเจออันแรกกดเข้าไปเลยนี่แหละ เปิดมาเจอหน้าแรกของ COLOURPOP นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเนี่ยเขาบอกอยู่ free shipping นะคะ ถ้าเราสั่งเกิน สามสิบ ดอลลาร์นะคะ ในประเทศอเมริกาก็ส่งฟรี ถ้าส่งต่างประเทศนะคะ ที่ไม่ใช่อเมริกาเกิน ห้าสิบ ดอลลาร์ก็ส่งฟรีนะคะว่าที่จริงจะไม่ได้อยากได้อะไรจาก COLOURPOP เลยนะ แต่มีคนอยากดูไงแกก็เลยจะมาทำให้ดูนี่แหละ สีนี้แม้แบบสีธรรมชาติไหมมันเขาบอกมันเป็น metallic press powder แต่พี่ว่ามัน metallic ไม่พอนะน้อง พี่อยากได้ metallic กว่านี้อีกมีไหม นี่เราดูสีนี้กันดีกว่า สี I O U นะคะ จะเป็นสีประมาณนี้ เพิ่มไปเลย quantity คือจำนวน ว่าเราอยากจะได้ หนึ่ง อัน สอง อัน สาม อันอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็มีกดเพิ่มในตะกร้านะคะ พอเรากดขึ้นไปเพิ่มในตะกร้าใช่ไหม เขาก็จะขึ้นมาว่า นี่ has been added to your cart means มันแปลว่ามันถูก add ไปในตะกร้าแล้ว แล้วก็มากดดูตะกร้าของเราได้นะคะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาแกมได้ทำการเลือกของบางอย่างไว้แล้วนะคะ ไม่อยากให้มันยาวจนเกินไป เพื่อนๆจะมานั่งดูแกมเลือกของชั่วโมงหนึ่งก็ไม่ถูกถูกไหม อันนี้คือของที่แกมเลือกไว้นะคะ แต่ว่าแกมจะไม่ซื้อถึง ห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ เพราะแกมไม่ได้อยากได้อะไรมากมาย แกมจะเลือกแค่บางอัน Hi.
So beautiful.
Oh, thank you.
<laughs> Makeup.
<laughs> Yeah, makeup can help you. <laughs> ราคาทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ดอลลาร์นะคะ Proceed to check out คือจ่ายเงินนะ เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงรอบข้างนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพื่อนแกมกลับมาบ้านแล้ว ก็เรามาดูในส่วนของการจ่ายเงินกันนะคะ ก่อนที่จะสิ้นสุดการสั่งของเนี่ยเขาจะมีอยู่ สาม ตอนเห็นไหม Customer Information ก็คือข้อมูลลูกค้านะคะ เอ่อ วิธีการส่งแล้วก็วิธีการจ่ายเงินนะคะ ก็ถ้าใครจะ ถ้าใครมี PayPal ก็จ่ายใช้ PayPal ได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เขาให้เราใส่อีเมลเนาะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะเลือกเป็นประเทศไทยแทนเนาะ เราก็ใส่ที่อยู่เราเลยนะคะ ก็ชื่อที่อยู่เมือง เอ่อ รหัสไปรษณีย์นะคะ ประเทศ เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ ถ้ามีเนาะ ก็กรอกเลยค่ะ เราใส่ข้อมูลที่อยู่เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นราคามาให้ตรงนี้นะคะว่า เอ่อ ต่างประเทศเนี่ยส่งเท่าไหร่นะคะ ถ้าเรากด continue นะคะ มันก็จะแบบไปขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการจ่ายเงินนั่นเอง นี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้ว่าอยากจะใช้บัตรเครดิต หรือว่าจะใช้ เอ่อ PayPal จ่ายนะคะ ใส่บัตรเดบิตก็ได้ แต่บัตรเดบิตเนี่ย แกมจำได้ว่าใช้อยู่ได้แค่สองธนาคาร คือธนาคารกรุงเทพ แล้วก็ธนาคารกสิกรสีเขียวนะคะ บัตรเดบิตของกรุงเทพเนี่ยต้องเป็นบัตร บี วัน First แบบที่ไม่มีชิปอะค่ะ แบบที่ไม่มีตัวเป็นชิปอะเป็นบัตรธรรมดา ตอนแรกแกมก็มีบัตร บี วัน First ที่แบบเป็นมีตัวชิปอยู่อะ แกมก็ไปเปลี่ยนที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ เป็นแบบไม่มีชิปแทน Billing address อันนี้เรากดอันแรกก็จะหมายความว่าเราจะใช้ที่อยู่เดียวกันกับที่อยู่ธนาคารนะคะ สองนะคะ ก็จะเป็นที่อยู่ธนาคารอีกที่หนึ่ง แล้วก็ที่อยู่ที่เราอยู่เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ อย่างสมมติว่าถ้าแกมใช้บัตรกรุงเทพเนี้ย แกมต้องใส่ที่อยู่เป็นที่อยู่ไทยนะคะ แล้วก็เอ่อ shipping address ก็จะเป็นที่อยู่ที่อเมริกานะคะ แล้วก็ถ้าเรากด complete order แล้วกดตรงนี้แล้วนะคะดีเขาจะ require เลขนะคะ เลขนี้เนี่ยจะถูกส่งไปที่พวกมือถือเราที่เราลงทะเบียนกับธนาคารไว้นะคะ เราต้องเอาเลขนั้นเนี่ยมามาใส่นะคะ คือขั้นตอนยากก็คือว่าตรงตรงเรียกเนี่ยตรงเลขเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาหรอก แต่ตรงชื่อเนี่ย มีปัญหานิดนึง บางคนไม่รู้นะคะ คือหน้าบัตร ชื่อเราแค่ไหนพิมพ์ตัวใหญ่ก็ต้องเขียนพิมพ์ตัวใหญ่ให้หมด เว้นวรรคยังไงก็ต้องให้เหมือนบนหน้าบัตรเราทุกอย่างนะคะ ไม่งั้นจะมีปัญหาทีหลังได้เนาะ ถ้าเพื่อนๆโดน ถ้าเพื่อนๆไม่สามารถแบบซื้อได้ มีปัญหาแบบอยู่ดีมันขึ้นมาแบบ cancel อะไรเงี้ย เพื่อนๆลองติดต่อธนาคารดู ดูว่าแบบบัตรเราเนี่ยสามารถใช้จ่ายซื้อของออนไลน์ต่างประเทศได้ไหมนะคะ ก็ลองถามธนาคารเขาดูเนาะ ข้อดีของการสั่งต่างประเทศคืออะไรรู้ปะ ไม่โดนภาษีรัฐอะของแกมโดนทั้งภาษีแบบแคลิฟอร์เนียด้วย โดนภาษีของ แอล เอ ด้วย บวกกันเข้าไปทุกคน สามสิบสามจุดเก้าเก้า คูณ สามสิบหก นะคะ ก็ราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม บาทนะคะ ก็ค่าส่งที่จริงก็ไม่แพงมากเนาะ แล้วก็แกมแนะนำนะคะ เวลาสั่งออเดอร์ทีนึงเนี่ย เวลาสั่งของไปที่ไทยเนี่ย สั่งให้ไม่เกินประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะ คือหลังจากที่เรากด place order ไปแล้วใช่ไหมคะ COLOURPOP เนี่ยจะส่งอีเมลมา confirm เราอีเมลหนึ่งนะคะ เนี่ยอีกสักพักแบบประมาณ สองสาม วันนะคะ เขาจะส่งอีกอีเมลหนึ่งมานะคะ ว่าแบบของเราถูกส่งแล้วหรือยัง หรือว่าถ้าของเรายังไม่ถูกส่งนะคะ เขาจะส่งอีเมลมาบอกก่อนว่าแบบเออมันอาจจะช้านิดนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวส่งให้ไม่เกินวันนี้วันนี้นะคะ แกมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะโดนภาษีหรือเปล่า เพราะปกติ COLOURPOP เนี่ยต่อให้เราสั่งนิดเดียวอะกล่องเขาก็จะเป็นกล่องแบบ กล่องปานกลางอะที่ไม่ใช่กล่องเล็กๆอะนะ แกมก็ไม่แน่ใจว่ากล่องขนาดนี้เนี่ยจะโดนภาษีไหมนะคะ แกมแนะนำว่าไม่ต้องสั่งครบ ห้าสิบ หรอก ไม่ต้องแบบเอาส่งฟรีอะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนภาษีนะ แกมก็ไม่ได้กดสั่งจริงๆอะ เพราะว่าที่จริงแกมก็ไม่ได้แบบอยากได้อะไรจาก COLOURPOP ตอนนี้นะคะ หวังว่าขั้นตอนทุกอย่างที่แกมบอกเพื่อนๆไปสามารถช่วยเพื่อนๆได้นิดนึงเนาะ คือถ้าใครมีปัญหาไม่เข้าใจแบบหรือว่าแบบมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นสามารถ เข้ามาใน Facebook แกมมาคุยกับแกมได้นะคะ แกมอาจจะแบบ แกมก็ซื้อของออนไลน์บ่อยเหมือนกัน แล้วก็ซื้อของจาก COLOURPOP บ่อยเหมือนกัน ถ้าแกมรู้เนี่ยแกมอาจจะช่วยเพื่อนๆได้นิดนึงนะคะ ก็สำหรับคนที่จะสั่งของออนไลน์นะคะ แกม เอ่อบอกเพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆต้อง แบบอดทนนิดนึงนะคะ มันจะใช้เวลานานสักนิดนึงนะคะ ประมาณ สิบห้า วันถึง ยี่สิบ วันนะคะ คน สิบห้า วันถึง สามสิบ วันไม่ไหวเนี่ย แกมคิดว่าควรสั่งของแบบพร้อมส่ง ควรไปซื้อตามหิ้วดีกว่านะคะ ก็แบบได้ของไวกว่านะ แล้วก็ไม่ต้องไปเครียดเรื่องแบบจะโดนภาษีไหม ถ้าเป็นคนแบบกังวลมากๆนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครมีความรู้สึกว่าเออเสียภาษีได้ไม่เป็นไรก็สามารถสั่งเองได้นะ เคยรอของนานสุดเนี่ยไม่ใช่จากไม่ใช่จากเว็บ COLOURPOP นะ จากจากที่อื่นนะคะ ประมาณ สอง เดือนได้นะคะ แกมก็อดทนนะ แกมก็เฉยๆไม่ได้อะไรมากนะคะ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลอะไรพวกนี้ก็เม้นมาได้ข้างล่างแล้วกันเนาะ